สวัสดีครับคุณผู้ชมจากครั้งก่อนนะครับ ที่ผมพาคุณผู้ชมไปดูไก่ในระดับสายประกวดมาแล้วนะครับ จากงาน Chicken Festival อย่างนี้เนี่ยฮะก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมมาดูไก่ในบูธต่างๆ ที่เขามาร่วมงานด้วยเลยแล้วกันนะครับ ว่าในแต่ละฟาร์มวันนี้เขามีไก่อะไรดีๆ ไก่สวยๆแล้วก็มีแหล่ง ที่เขาเพาะพันธุ์เนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ วันนี้คุณผู้ชมจะได้ไปดูด้วยกันแล้วเผื่อมีใครอยู่ใกล้ที่ไหน หรือชอบพันธุ์ไหน ก็จะได้ติดต่อเขาได้ง่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปชมไก่สวยๆด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าพี่นิ้งตอนนี้ผมมาอยู่ที่บูธไหนเอ่ย
ครับโซนโซนที่เราอยู่เนี่ยเป็นโซนจัดแสดงโชว์ให้ความรู้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแนะนำสายพันธุ์ไก่ให้กับเราที่อยู่ตรงนี้คือบูธของซิลกี้
อืม ซิลกี้นะครับ
และที่มาออกงานกับเราจะต้องไม่ใช่บุคคลธรรมดาต้องบอกว่าเขาคือ
อ่า นะครับ
breeder ซิลกี้เบอร์หนึ่งณตอนนี้ของประเทศไทยครับผมขออนุญาตแนะนำตัวเองเลย
อ่า
สวัสดีครับแมทธิวครับ
ครับ
คุณแมทธิวนะครับชื่อฟาร์มอะไรเอ่ย
ผม dollydoll silkies ครับ
อ่าโอเคก็วันนี้ก็เอาซิลกี้มาโชว์ตัวนี้เป็นขนไหมเนาะตัวนี้อายุสักเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณสามเดือนครึ่งครับ
สองเดือนครึ่งของของฟาร์มทั่วไป
อืม
จะเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่ง
โอ้
ที่นี่ก็คืออย่างที่บอกคือเป็นฟาร์มที่ เลี้ยงเพื่อพัฒนาเพื่อส่งเสริมเรื่องการประกวดโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งพันธุกรรมเขามาดี
อืม อื
พันธุกรรมก็คือเป็นสายจากต่างประเทศจริงๆแล้วก็การดูแลของเขาต้องต้องยอมรับเลยเขาเป็นคนที่ดูแลไก่ดีมาก
ม ก่อนเราจะเอาไก่ออกมาให้คุณผู้ชมดูอย่างเงี้ยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อืม
อ๋อของผม อย่าใช้คำว่าเตรียมตัวดีกว่าครับผมผมใช้วิธีการเลี้ยงอะครับผมมองว่าเรื่องความสะอาดเอ่อสุขอนามัยของการเลี้ยงสัตว์ผมไม่ได้มองแค่ว่าเหมือนเออเฉพาะซิลกี้ผมมองว่าไม่ว่าเราจะเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนอะครับผมมองว่าเรื่องความสะอาดเรื่องสุขภาพเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญผมว่า
แสดงว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกมาโชว์ก็ทำประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
อืมนี่แหละมันที่มาของไก่คุณภาพนะพี่นิ้งเนาะ
ถูกต้อง
ส่วนเรื่องอาหารเนี่ยเรามีเน้นอะไรพิเศษบ้างไหม
เรื่องอาหารของผมให้เอ่อหัวอาหารทั่วไปครับแล้วก็มีผักผลไม้แล้วก็ไข่ต้มจะเป็นอาทิตย์ละครั้งแล้วก็จะมีวิตามินแล้วก็มีพวกเอ่อเป็นผมบางทีผมก็เอ่อใช้อาหารของนกเนี่ยมาช่วยด้วย
อืม อ๋อเพราะว่าเลี้ยงนกด้วย
ใช่ครับ
ถ้างั้นตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณแมทธิวนะครับที่ให้ความรู้นะครับขอบคุณครับ อ่าโอเคพี่นิ้งต่อมานะครับเรามาแนะนำอีกเจ้าหนึ่งนะครับเป็น
ครับผม
ซิลกี้อมยิ้มนะครับโดยพี่ต้นนะครับพี่ต้นสวัสดีครับ
ใช่ ใช่
พี่ต้นวันนี้เอาไก่อะไรมาโชว์เอ่ย
อ่าเป็นซิลกี้ขนใบย้อนกลับครับ
ซึ่งก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็เป็นขนจะไม่ได้ว่าเป็นแตกเป็นเป็นไหมๆอย่างตัวตัวที่เราเห็นประจำนะอันนี้ก็คือขนยังมีความเป็นใบอยู่แต่ว่ามีความกระดกย้อนขึ้นมาด้วย
ใช่ใช่เป็นที่ขนเส้นไหม ใช่แล้ว ใช่ครับ
อ่าอันนี้เป็นสีอะไรครับพี่ต้นเนี่ย
อันนี้เขาเรียกสีบัฟครับ
อ่าสีบัฟ
ปั๊บก็คือ
อืม
สีทอง
ภาษาไก่เรียกว่าสีทอง
สีทองอืมแล้วตัวด้านล่างนี่ล่ะ
อันนี้เรียกว่าสีแพทริกครับ สีแพทริกก็จะมี
แพทริก
แพทริก
อ๋อ
ก็จะมีลายที่ใบจะมองเห็น
อ๋อ
น้ำตาลเข้มน้ำตาลไหมอันนี้แล้วเราจะเรียกแต่ว่าฝรั่งเรียกแพทริก
อ่า แต่คือมีลายเป็นลายที่ใบอันนี้ก็คือเป็นฟาร์มของ
ใช่แล้ว
siklie omyim นะครับฟาร์มอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ฟาร์มอยู่ที่อ่าบางนาครับ
อยู่บางนานะครับ
ใช่ครับย่านบางนา
อ่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจจะไปดูไปส่องเนี่ยช่องทางไหนสะดวกสุด
ช่องทางติดต่อ
อ่าช่องทางของ Facebook ครับผมทักข้อความที่ทาง
Facebook
Facebook ได้เลยครับ
ก็คือ search คำว่า
Facebook
ป้ายนี้เลยเนาะ
ซิลกี้อมยิ้มนี่แหละ
ซิลกี้อมยิ้มครับผมมีทั้งอ่า Facebook แล้วก็อ่าเพจครับ
อ่าก็ลองไปติดต่อดูนะครับไปส่องส่องดูก่อนก็ได้นะแล้วสนใจก็ค่อยถามกันไปนะโอเคพี่ต้นขอบคุณนะครับโอเคพี่นิ้งตอนนี้กลับมาที่ไก่ดำอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวคนแนะนำก่อน
อ่า
อันนี้พี่บี
ครับผม
นะพี่บีมาจากฟาร์มไหนครับเนี่ย
ครับผมมาจากฟาร์มเราครับผมฟาร์มเรา
ฟาร์มเรานะครับ
ฟาร์มเรา
โอเคอยู่ที่ไหนครับฟาร์มเรา
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่วังน้ำเขียวครับผม
วังน้ำเขียวอ่าวันนี้เอาอะไรมาโชว์ครับ
อืม
ก็จะเป็นไข่ของไก่ดำอินโดไข่สีฟ้าแล้วก็จะมีโอโกเกะแต่ว่าอันนี้คือที่มาโชว์เนี้ย จะเน้นไปทางบริโภคให้กินเป็นยาเดี๋ยวเราเรียกว่าไข่โอสถ
อืม
อ๋อไข่โอสถ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
คุณค่าอาหารจะสูงกว่าใช่ไหม
ครับ สูงกว่าเพราะว่าเราก็จะมีให้อาหารที่พิเศษขึ้นมาก็อย่างเช่นจะมีถั่งเช่า
โอ้โห
อ่าถั่งเช่าก็เป็นถั่งเช่าสีทอง
ไก่กินถั่งเช่า
นี่เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตถามนิดนึง
ครับ
ไข่สีฟ้าของเขาคือเป็นเป็นสีธรรมชาติไหม
อันนี้สีธรรมชาตินี่เกิดจากการเราขอบีดมาใช้เวลาไปพอ นานมากเลยเนี่ย
อ๋อก็คือเขานิ่งด้วยตัวเขาเองแล้วเพราะฉะนั้นเราหมายถึงว่าเราให้เขากินสมุนไพร เพิ่มเท่านั้นเองไม่สมุนไพรไม่ได้ทำให้ไข่เป็นสีฟ้า
อืม
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยว
แค่ทำให้เขาแข็งแรง นี่คือในตัวเขาเองจริงๆอ๋อโอเค
อ๋อ ไข่เนี่ยเขาจะเลี้ยงเพื่อฟักเอาตัวหรือจะกินเป็นยาก็ได้ไหม
ได้ผมจะแยกเป็นสองส่วนไงสอง part เอาไว้
อ๋อก็คือจำหน่ายทั้งเราเราเราผลิตเป็นตัวด้วยแล้วก็จำหน่ายทั้งไข่ด้วยเผื่อใครสนใจ
อ่า เป็นเป็น ใช่ใช่ก็จะมีไข่เชื้อไข่เชื้อก็อยู่ฟองละห้าร้อย เออแล้วก็ส่วนที่ไข่ทานก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนี่คุณผู้ชมก็คิดว่ามันคือเป็นไข่ที่มีสรรพคุณทางยาเนื่องด้วยระบบการเลี้ยงไก่กินถั่งเช่าอ่ะอ้าว
ใช่
อืม
นะครับโอเคก็ขอบคุณพี่บีมากนะครับที่วันนี้
โอเค ครับขอบคุณครับบีครับ
เอาของดีๆมาให้ดูขอบคุณนะครับอ่าคุณผู้ชมวันนี้ผมจะให้ดูนะครับเป็นไก่ mini white dot นะครับแต่ว่าคุณผู้ชมดู คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นพวกกล้วยด่างอะไรด่างแล้วใช่ไหมที่แบบเป็นด่าง half อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไก่ half คุณผู้ชมนี่ แบ่งตั้งแต่หัวเลยนะ ตั้งแต่ตรงหัวเลยว่ามันด้านหนึ่งดำด้านหนึ่งเหลืองอะนะครับ แล้วให้ดูด้านหลังนะ นี่ คือเขาก็ดำหนึ่งด้านหนึ่งดำด้านหนึ่งเหลืองอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ ด้านนี้นะครับ มาดูด้านนี้ โอ้โห เป็นไงหนึ่งเดียวในไทยนะครับ ตัวนี้นะครับ mini white dot สี half ครับผม เอาล่ะพี่นิ้งครับ เรามาถึงบูธนี้แล้ว แล้วก็เป็นบูธที่น่าจะใหญ่มากเลย
ก็ก็ถือว่าเป็นบูธที่พิเศษสุดบูธหนึ่งในงานนี้ เพราะว่า
อ่า
พี่นิ้งคัดเลือกที่คนนี้มาเป็นคนร่วมงานคนแรกของงานเลยนะครับ
อื ม
แนะนำตัวเองเลย
อ่าพี่บังแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีครับ ผมเลอสันมูฮัมหมัดอาลีครับ
ครับ
ชื่อฟาร์มบาม่าเคซี่ครับผม
อ่า ชื่อฟาร์มก็รู้แล้วมั้ง
มาจากจังหวัด
มาจากจังหวัดเชียงรายครับผม
ด้วย คือชื่อนี้มันมีที่มาที่ไป
อ่า
ที่มาที่ไปก็คืออยากได้ไก่ที่ใหญ่ที่สุด
อ่า
search ดู YouTube ปั๊บเฮ้ย ตัวนี้มันอยู่
เจอบาม่าแหละ
เจอบาม่า เจอบราม่า แล้วก็มันอยู่ที่ตุรกี แล้วก็ทักไป ทักไปก็ เดี๋ยวผมไปหานะอีกสองอีกอีกสองอาทิตย์ ก็บินไปหาเลยครับ ไปหาถึงฟาร์มเลยครับ
คือคือจะขอซื้อไข่ก็กลัวมันโกง
ใช่
เออไปซื้อหน้าบ้านมันเลยดีกว่า crazy ไหมเล่า
ป้าสุดแล้วอ่ะ
เออรวมถึงตัวนี้ด้วย ตัวนี้นี่คือที่มาที่ไปยังไง
ตัวนี้ที่มาที่ไปก็คือ จากสามปีที่แล้วผมว่าไข่มานับได้ก็ประมาณสองพันฟอง
สองพันฟอง พี่เอาเข้ามาทีหนึ่งสองพันฟอง
ทยอยมา
ทยอยเข้ามา
ทยอย
อ๋อ
ไข่ที่เอาเข้ามาจริงๆก็ไม่ไม่ได้สวยขนาดนี้ไม่ได้ฟอร์มนี้ เราก็ต้องคัดสายพันธุ์ไปเรื่อยๆจนอันเนี้ยเป็นเป็นรุ่นหลานที่ฟาร์มนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัวที่สวยที่สุดเท่าที่ผมมีมา อันนี้เรียกว่าสี blue silver orange ครับตามตาม
Blue silver orange
blue silver แล้วก็ orange ก็คือสีที่ปีกครับ
อ่า อ่า
ก็เป็นสีที่ที่ได้รับความนิยมในเมืองนอกเหมือนกัน
ในวงการเรียกย่อๆ บี เอส โอ
บี เอส โอ ใช่
อ่า
จุดเด่นที่ว่าเฮ้ยมันมีมันมีอยู่ตัวเดียวก็คือ โครงสร้างของมันสง่างามนะครับ มันไม่ต้องยืน act อะไรมันมันไม่ต้องหามุมครับ มันจะหล่อของมันโดยธรรมชาติ
หล่อทุกมุม
ไม่ต้องโพส
ไม่ต้อง act
มันจะ V shape โดยธรรมชาติ
ให้กล้องเห็นตรงหน้าเขานะ ดูปากเขาดิ คือแบบหน้าเหี่ยวอะนี่ สุดยอด
เดี๋ยวขออนุญาตฝากติดตามหน่อยเผื่อมีคนสนใจบาม่าที่เป็นเกรดเราเรียกว่าคัดเกรดแล้ว
อ่า พรีเมียมสุดๆแล้วเนี่ยอ่า
ฝากติดตามเพจ
บรามาเคซี่
บาม่าเคซี่นะครับ แล้วก็ Facebook ผมเลอสัน L E R S O N ครับ
L E R S A N
ตามตามนี้เดี๋ยวเราขึ้นซับให้
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณพี่บางมากครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะ ผมพาคุณผู้ชมมาดูไก่บาม่าอีกชนิดหนึ่งที่มาโชว์ในงานนี้นะครับ อันนี้ก็คือมาจากฟาร์มที่ไหนเอ่ย
ฟาร์มครูไก่ค่ะ
ฟาร์มครูไก่นะครับ
ไก่ Chicken Farm ค่ะ
จากเชียงใหม่
จากเชียงใหม่ค่ะ
ครูไก่มาจากเชียงใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นลูกชายนะครับอ่ะครูไก่วันนี้มีทีเด็ดอะไรให้ผมดู
นี่นะคะ เป็นไก่ porcelain มีที่นี่ที่เดียวที่โตได้ขนาดนี้นะคะ
อ๋อ เป็นบาม่า
เป็นบราม่า
สี porcelain
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นำไข่มาฟักจากตุรกีตั้งแต่เด็กเลยค่ะเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆตอนนี้ได้แปดเดือนแล้วนะคะ
ตรง ตัวนี้แปดเดือน แสดงว่าชุดนี้เนี่ยยังไม่เคยเข้าไทยมาก่อนเลยที่เป็นสีนี้ อันนี้ครูไก่จะเข้ามาที่แรก
ที่เดียวค่ะ
อ๋อครูไก่เข้ามากี่คู่ครับ
เอามาทั้งหมดหกสิบฟอง
หกสิบฟอง
ได้ค่ะสิบแปด
ได้เท่าไหร่ สิบแปด
สิบแปดและตอนนี้เขามีลูกแล้วนะคะเขามีลูกชุดที่หนึ่งแล้ว
อ๋อได้ลูกชุดแรก
ค่ะ
คุณผู้ชมครับไอ้เรื่องการนำไก่ไข่เชื้อเข้ามาเพาะในไทยเราเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องยากนะคุณผู้ชมอาจจะแบบเอออยากคุณไก่เอาเข้ามาตั้งหกสิบแต่เกิดได้ตัวแค่สิบแปดนะครับเพราะว่ามันอากาศเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเนี่ยไข่เขาฟักยากนะครับเพราะฉะนั้นต้นทุนชุดแรกๆสูงมากแน่นอนนะครับไก่สีพอสเลนนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกลักษณะของเขานะ มันจะมี มันเป็นกระเล็กๆอ่ะเออเออใช่คุณไก่พูดถูกเลยห้าสีถ้าคุณผู้ชมเลี้ยงปงเลี้ยงปลานะมันจะเหมือนสีปลาห้าสีอ่ะเออมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ที่หางก็จะมีเขียว
อืม อ๋อ หางเขาจะมีเหลือบเขียวๆด้วยนะนี่ให้กล้องดูตรงนี้หน่อย
ยิ่งตัวเมียจะสวยยิ่งตัวเมียนะคะค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวดูตัวเมียดูตัวเมียด้วยนะ
อ่าตัวเมียค่ะยาย
อ่ะนี่ตัวเมีย
ค่ะตัวเมีย
ก็สี จะพูดยังไงดีอ่ะมัน
สีสีจะชัดขึ้นกว่าเดิมอ่าเห็นไหมคะ
เออ
มันจะมีสีสันชัดขึ้นกว่าเดิม
เออนี่ตรงนี้จะเหลือบเหลือบเขียวนะครับแล้วก็ตรงหัวเนี่ยจะเป็นกระกระอื
ยิ่งโตยิ่งสวย
ม อ่า
นี่แปดเดือน
คุณนี่แปดเดือนเหมือนกัน ได้ลูกมาชุดเดียวตอนนี้อ่าถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ ไปติดตามดูในเพจครูไก่แล้วกันเนาะจะดีกว่าสอบถามเรื่องราคงราคาอะไรนั่นจะง่ายกว่านะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณครูไก่นะครับที่เอามาโชว์นะครับขอบคุณครับ พี่นิ้งครับต่อมาตรงนี้ต่อเนื่องกันเลยแนะนำตัวก่อนแล้วกันครับจากที่ไหนครับ
สวัสดีครับ ผมกิติชัยนะครับ มาจากนนทบุรีนะครับ
อ่าชื่อฟาร์มอะไรเอ่ย
ซาลามอเคทีครับ
อ่าชื่อฟาร์มซาลามอเคทีมันเหมือนบอกไปในตัวอันนี้คือไก่ซาลามอ
ไก่ซาลามอครับ
มันมันเป็นเป็นยังไงครับไก่พันธุ์นี้เนี่ย
ไก่พันธุ์นี้เนี่ยมันจะเป็นไก่ลักษณะของการยืนที่พิเศษนั่นคือการยืนอกตั้งอ่าตัวตรง นะครับปีกปีกจะทิ้งแนวดิ่งลงมาเหมือนทหารเวลายืนตรง อ่าครับ
อันนี้ถ้าเกิดเวลาเขาทานนะครับเวลาเขากินอะไรเขาก็ก้มมาปกติ
เขาเขาจะก้มกินปกติครับ
อ๋อแต่ถ้ายืนปุ๊บจะแอ๊กอย่างนี้เลย
ใช่ครับ อันนี้อันนี้ลักษณะเนี้ยคือการโชว์เรา
อื
ครับพอเราเขาคุ้นกับคนเนี่ยเขาจะโชว์
ม อ๋อเหมือนกับก็คล้ายๆหัวสาว
ใช่
คืออันเนี้ยคือเขาเป็นไก่ที่เล็กที่สุดในโลกใช่ไหมพี่นิ้ง
คืออย่างนี้บราม่าเนี่ยที่ว่าใหญ่ที่สุดคือสี่โลห้าโลไอ้เจ้านี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
สามจุดห้าขีดครับแต่แต่ตัวนี้ถือว่าเป็นไก่กลางนะครับ ตัวที่มาโชว์เนี่ยคือกลางก็คือเป็นเขาเรียกว่าไก่ บี ถ้าไก่ เอ เนี่ยจะอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัม
ในวงการของไก่ซาลามอเนี่ย ยิ่งเล็กยิ่งดีหรือเปล่า
ในการประกวดอ่ะ ใช้ยิ่งเล็กยิ่งดีแต่การผสมพันธุ์อ่ะต้องใช้แบบไก่ไซส์ประมาณนี้พอเล็กไปเนี่ยน้ำเชื้อเอยตัวเมียที่ไข่ใบเล็กเกินไปอย่างเงี้ย ทำให้ทำให้ต่อยอดไม่ได้
ซาลามอก็ไม่ได้ต่างจากไก่ทั่วไปมีการประกวดมาตรฐานสายพันธุ์ด้วย
อ๋อ
ประกวดเรื่องความสวยด้วยแล้วนอกจากประกวดความสวยเห็นมีการประกวดอีกรูปแบบหนึ่ง
เป็นการ battle ครับ
battle คืออะไรครับ
battle คือการเอาไก่ขึ้นมาประชันกันสองตัว นะครับแล้วนับคะแนนจากการตีปีกตีปีกเนี่ยนับเขานับหนึ่งคะแนน นะครับ ในการขันสองคะแนน ในเวลาหนึ่งนาทีครึ่ง ตัวไหนทำได้ห้าแต้มขึ้นไปผ่านเกณฑ์
คือคือนอกจากความสวยแล้วแข่งกันเรื่องลีลาท่าทางด้วย
เออ performance นี่สำคัญเลยนะ
อ๋อ
อย่างนี้อ๋อ
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องมีแววเป็นศิลปินนักร้องดาราด้วยคือเขามีเอกลักษณ์ของตัวเองค่อนข้างค่อนข้างสูง
อ๋อ ใช่ เออคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมชอบไก่ประเภทที่ว่า เออเอามาเล่นอะไรได้แบบง่ายๆนะคุ้นมือ
ตัวเล็กๆไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ
เออ
อะไรประมาณนี้เสียงเบาๆแล้วก็แบบเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
แล้ว เนี่ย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 บาโชว์อย่างเงี้ย คุณต้องเอาตัวนี้ไปไก่ซาลามอ
ยิ่งยิ่งวางแล้วนั่งจิบกาแฟดูเขานี่ยิ่งมีความสุขเลยครับ
เนี่ยโอ้คะแนนมาเต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
โอ้ เนี่ยเนี่ยยิ่งเห็นยิ่งเห็นกล้องมันยิ่งโชว์อ่ะ
เออ เออเนี่ยขึ้นกล้องอะเนี่ย
เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบตอนนี้แล้วโรดโรดเราสัมภาษณ์แบบนี้มั่ง
<laughs> โอเค ก็จะว่าน่ารักมากเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมประทับใจในงานนี้นะครับสำหรับไก่ซารามอ
ครับผม ครับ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 
อ่ะสำหรับผู้ที่อยากติดตามอีกทีหนึ่งนะครับจากติดตามที่ไหนเอ่ย
ฝากร้าน
ติดต่อได้ใน Facebook นะครับสลมอ
ครับ
เค ที ครับใน Facebook ก็จะแชร์เรื่องของการเลี้ยงนะครับ
อืม
ตัวที่มีมาตรฐานสายพันธุ์ที่เราอธิบายไว้นะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆที่เกี่ยวกับสลมอ
ครับ อ่าก็ไปติดตามชมกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่นิ้งครับตอนนี้ผมมาเห็นไก่อีกชนิดหนึ่ง
ครับผม ครับ
ซึ่งก็ไม่เคยเห็นอีกเหมือนกัน
ก็จะบอกว่างานนี้มันต้องเป็นอะไรที่ที่สุด
เออ
เพราะฉะนั้นไก่ตัวนี้ติดอันดับที่สุดในโลกนะครับ
ในโลกเหมือนกันนะ
จะเอาในโลกประเภทไหนเดี๋ยวให้เจ้าของเขาแนะนำ
อ่า อ่าคนนั้นแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมผมอ่าบีทครับผม
พี่พี่บิ๊กมาจากฟาร์มอะไรครับ
อ่าเฟซบุ๊กอ่าใบสดครับ
เฟซบุ๊กใบสดนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมไปตามดูได้หลังจากนี้นะ
อ่าฮะ
โอเคพี่บิ๊กวันนี้เอาไก่อะไรมาโชว์บอกเฉลยผมหน่อย
อ่าตัวนี้เป็นไก่โอนากาโดริครับ
โอนากาโดริ
โอนากาโดริ
ไก่ชื่อนี่คือญี่ปุ่นแน่ๆแล้วแหละ
ใช่ครับใช่เป็นไก่อ่าต้นตระกูลจากญี่ปุ่น
อ๋อ
ก็
อ๋อ
ชื่อโอนากาโดริคนไทยมาเรียกทับศัพท์ว่าไก่หางยาวญี่ปุ่น
อ่า
ทำไมเขาต้องต้องแบบเกาะคอนอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราต้องเลี้ยงคือตัวอื่นเนี่ยอยู่ในกรงหมดเลย
เพื่อรักษาหางเขาไว้นะครับแล้วก็เป็นการ
อ๋อ
โชว์ไปในตัวเลยครับ
อ๋อแสดงว่าธรรมดาแล้วถ้าเราเลี้ยงข้างล่างเนี่ยหางจะไม่ได้อย่างนี้
ใช่หางเขาก็จะเสียหายครับ
อ๋อ
จะผุจะอะไรครับ
โอ้คุณผู้ชมเอ้ยมันห่างจริงนะคุณผู้ชม
หาง
มันไม่ได้ว่าเอามาต่อหรืออะไรนะมันห่างจริงๆเลยอ่ะ
ก็คือก็คือเขาเป็นไก่ที่หางยาวที่สุดในโลก
อื
ไม่มีไก่ชนิดไหนหางยาวเท่านี้อีกแล้วและจริงๆสถิติโลกนะครับโลดเมื่อในอดีตเนี่ย
ม อ๋อ ครับ
คนญี่ปุ่นแข่งกัน
สิบสาม
สิบกว่ายี่สิบเมตร
สิบสามเมตรครับ
สิบสามเมตร
เมตรเหรอพี่
เมตรลากยาวไปอย่างงู้นเลยแต่ปัจจุบันเนี้ยเอามาตรฐานที่เห็นกันทั่วๆไปก็คือสามถึงสี่หรือบางตัวอาจจะห้าเมตร
เดี๋ยว
ครับครับใช่
อ๋อแล้วอย่างอย่างในบ้านเราเนี่ยเอาสุดๆตอนนี้ได้สักเท่าไหร่ครับ
อ่าในบ้านเราตอนนี้มีประมาณสี่เมตรครับ
มีสี่เมตรมีเหมือนกันโอ้ยบ้านเราก็จะได้นะ
สี่เมตรครับในในประเทศไทยนะครับ
มันพิถีพิถันกว่าไก่อื่นแน่แท้แหละถ้าอย่างเงี้ย
ซิลกี้ว่าดูแลยากแล้ว
เออ
โอนากาโดริพี่นิ้งยอมแพ้มาแล้วหนึ่งคน
โอ
เพราะว่าเลี้ยง้แล้วหางหลุดตลอด
โอ้แล้วคือแบบพี่เขาเลี้ยงดีมากเลยดูปลายขนมันไม่แตกไม่อะไรเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คือมันบนมันบ่งบอกนะว่าว่าว่าเลี้ยงดีมาก อืมแล้วแล้วเขาก็จะชินกับการอยู่บนคอนอย่างนี้อยู่แล้วไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับคือปกติไม่ค่อยไม่ค่อยให้ได้ลงอยู่แล้ว เขาก็จะชินอยู่แบบนี้จะฝึกเขาแบบนี้ก็คือเวลาว่างเราก็จะพาออกลงเดินบ้างแล้วก็พักนึงก็เก็บ
อืม อ๋อ ครับ
ครับจะไม่ให้ไม่
แต่ก็ต้องเดินตัวเดียวด้วยนะ
อ๋อ
เดินหลายตัวก็ไม่ดีเหยียบกันถูกต้อง
อ๋อเดี๋ยวเหยียบกัน
อันนี้เขาก็จะเป็นไก่ที่อ่าเลี้ยงยิ่งนานยิ่งค่าตัว
อ๋อ
แพงขึ้น ใช่ค่าตัวสูงขึ้นครับ
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เห็นบนคอนตรงนี้เนี่ยต้องมีห้าหลักแล้วแน่นอน
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค
บางบีทฟาร์มอยู่ทางไหนครับ
อยู่แถว นิมิตใหม่มินบุรีครับย่านนั้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนกรุงเทพปริมณฑลหรือใกล้เคียงทักได้
หาดูได้นะ
หรือหรือช่องทางติดต่อทางออนไลน์ก็ได้ Facebook
ติดต่อออนไลน์ก็ Facebook ชื่อว่า
Facebook อ่าใบสดใจดีไก่ดำกรุงเทพครับภาษาไทยครับ
อ่าพิมพ์ตามนี้เลยนะเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับขอบคุณพี่ปี๊ดมากครับขอบคุณคร
ครับผม ขอบคุณครับบางบิ๊กคัรับ
บ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กับกลุ่มคนเลี้ยงไก่สวยงามแม่สอดการรวมกลุ่มอย่างเงี้ย อ่ามันส่งผลดีอะไรกับกับอาอาชีพในการเลี้ยงไก่สวยงามของเราบ้างยังไงบ้างครับ
ก็อย่างอย่างแรกที่เริ่มทำ
ครับ
ก็เหมือนกับว่าผมเลี้ยง
อ่า
คนหนึ่งเลี้ยงคือต่างคนต่างเลี้ยงก่อนโดยที่เราไม่รู้
อ่าอันนี้ อืมอืม
เราไม่เจอเราไม่เคยเจอกันในแม่สอดแต่เรามาเจอกันในในโลกโซเชียล
อ๋อ อ๋อ
พอเริ่มเจอเสร็จเราลองคุยกันครับว่า
ครับ
เฮ้ยเราลองรวมกลุ่มกันไหมถ้าเกิดเรารวมกลุ่มกัน
อืม
เราอาจจะไปได้ดีกว่านี้หรือมีการช่วยเหลือกันเนี่ยครับ
อืม อ่า
อย่างอย่างวันนี้ที่มีงานประกวด
อืม
อีกคนนึงก็อยู่บนดอย
ครับ
ซึ่งส่งไก่มาแต่
อ๋อ
ตัวไม่ได้มา เราก็ช่วยกันโดยที่ว่าผมขึ้นไปรับไก่ มาให้หนึ่งหนึ่งก็
อืม อ๋อ
เอาขึ้นรถมา
อื
ร่วมงานประกวดเนี่ยครับ
ม ครับ จริงๆแล้วอ่ะมันมีคุณผู้ชมหลายคนที่ดูคลิปของพวกเราอ่ะแล้วก็ถามว่าเนี่ยเขาอยากจะทำอาชีพเลี้ยงไก่สวยงาม
ครับ
แต่เขาว่าถามว่า แล้วเขาจะไปขายที่ไหน อันเนี้ยผมอ่ะก็เลยอยากจะแนะนำคุณผู้ชมที่มีคำถามนี้อยู่ในใจว่าคุณผู้ชมลองเริ่มต้นว่า รวมกลุ่มกับคนในพื้นที่ดีกว่าดีกว่าไหมนะอย่างถามพี่หนึ่งก็ได้ว่า
อืม
อพอเรารวมกลุ่มขึ้นเนี่ยช่องทางในการจัดจำหน่ายขึ้นเนี่ยมันดีขึ้นไหมครับ
มันดีขึ้นได้ชัดเจนเลยครับ
ดีขึ้นชัดเจนอ่า
ครับผลตอบรับจากคนที่สนใจและคนที่
ครับ
ไม่เคยเห็นไก่สวยงามแต่ละประเภทครับ
อืม
เข้ามาเยอะมากเลยครับ
อ่ามันก็จะเยอะขึ้นเนอะพลังของการรวมกลุ่มเนี่ยคือเวลาคุณผู้ชมเวลามีงานอีเวนต์อย่างเงี้ยก็อยากให้มาร่วมร่วมมือกันนะครับมันในหนึ่งมันก็คือเปิดตัวพวกเราด้วย
ครับ
นะครับคนได้พบเห็นเออว่าเราเลี้ยงไก่อย่างนี้อย่างนี้อะไรแล้วเขาเดี๋ยวเขาก็จะเจาะเข้ามานะครับอย่างวันนี้ไก่ในกลุ่มเราก็ไม่ติดรางวัลด้วย
ใช่ ใช่ครับมีติดรางวัลกลับ
เนาะ อย่างบาม่าเราก็เฉียดไปนิดเดียว
ใช่ครับนิดเดียวจริงๆ
อีกนิดเดียวเองก็ได้แล้วนะครับ
ใช่
โอเคก็ยังไงก็ฝาก คุณ กลุ่มคนรักแม่สอดด้วย
กลุ่มคนเลี้ยงไก่แม่สอด
กลุ่มคนเลี้ยงไก่แม่สอดด้วยแล้วกันนะครับอ่ากันนี้ก็คือคุณอู
ครับ
นะครับและนี่ก็คือพี่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสได้ไปแม่สอดอีกเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวคงได้ไปเยี่ยมไปพูดคุยกันใหม่
ไปเที่ยวได้ครับ
นะโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ พี่นิ้งครับตรงนี้ผมเคยเห็นมาก่อน
ครับ อืม
มันคือไก่ชนแคระอังกฤษ
ถูกต้อง
ใช่ไหมแต่ตอนนั้นที่ผมดูอ่ะ สีสันอะไรมันเหมือนจะไม่ใช่เท่านี้นะ
คือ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 ต้องบอกว่าไก่ชนแคระอังกฤษมันมีในเมืองไทยนานแล้วแต่ในอดีตก็คือมาตรฐานก็ประมาณเขาเรียกมาตรฐานเก่า
ครับผม ครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยมันเกิดมาตรฐานใหม่ขึ้นมา
โดย
โดยโดยท่านนี้อ่าพี่หมูแนะนำตัวเลยครับผม
นะครับ
ครับ ก็ผมหมูพรเทพนะครับ พอดีก็ ชื่นชมในไก่สายพันธุ์นี้ครับ เดิมทีเป็น breeder เกี่ยวกับนก
อ่า
อ่าให้ความรู้เกี่ยวกับ mutation and genetics
โอ
อืมยืน้เด่นยืนด้อยกันเลย
ต่างๆครับแล้วแต่ทีนี้พอพอมาได้มีที่ครับได้สัมผัสได้การเลี้ยงไก่อ๋อเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไก่พันธุ์เนี้ยก็เป็นไก่พันธุ์หนึ่งที่เข้าท่าในเมืองไทยที่เหมาะเหมาะจะพัฒนา
อ๋อ ครับ อืม อืม อืม
เราก็เลยหาข้อมูลใน history ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นการ
ครับ
breed ของไก่
ให้ดู
ซึ่งเกิดมาจากพันธุ์ไก่พันธุ์ Old English
อ๋
อืม
กับไก่พันธุ์มาเล
อ ครับ
ซึ่งลักษณะปีกเขาก็
จะรวบรวบขึ้น
ไม่ได้ อ่า แล้วก็ปีกรูปทรงไก่ก็เราก็รู้สึกเฮ้ยรูปทรงไก่มันไม่เหมือนเดิมละ
อ๋อ อื
เราก็เลยอยากจะหาข้อมูลหรือพัฒนาขึ้นให้เกิดสีใหม่ๆได้
ม โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนตอนแรกๆอะไก่ชนแคระที่ผมเห็นเนี่ยสีมันก็ค่อนข้างจะเหมือนไก่ชน
สีดำคอขาวสีดำคอแดงสีพื้นฐาน
ของเราเนี่ยแหละ อ่า ใช่ ใช่แต่อย่างนี้ล่ะนี่สีอะไรเอ่ย
อันนี้คือ blue silver ครับ
อ่า
ครับ ตอนนี้เรากำลังเริ่มแยกสายสีระหว่าง silver กับ red แล้วมันก็จะมีตอนนี้เป็นเลมอนขึ้นมา
อ๋อ
อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเลมอน
อ่านี่นี่โอเคก็คือ
ครับ จากเดิมทีก็จะเป็นสีแดงไง
อ๋อ
ตอนนี้เราก็จะมีสีเลมอนออกมา
เป็นเลมอนแล้วนะครับตัวนี้
ครับ ครับ
อันนี้ก็ตัวโอ้โหตัวเมียดูเล็กกว่าตัวผู้เยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ ด้วยตัวนี้
อืม
ไก่ที่บ้านก็ใช้สายอังกฤษ cross ไปกับไก่สายเบลเยียม ก็เลยทำให้ไก่ดูรูปทรงเบลเยียมจะดูใหญ่กว่า
อ๋อ
จะดูใหญ่
พอมา เข้าอังกฤษก็เลยทำให้ทรงมันเล็กลงแล้วก็ชับมากขึ้น
จุดเด่นของ modern game ปัจจุบันเนี่ยสังเกตดูว่าความยาวหรือความความสูงของขาเนี่ยจะดูดูสูงชะลูด
อ่าดู สูงมาก
ดูสง่ามากกว่าเดิม
ใช่ใช่อ่าแล้วสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะติดตามไก่โมเดิร์นเกมอย่างนี้นะครับไปติดตามได้ที่ช่องทางไหนครับ
ครับก็ใน Facebook ของกลุ่มไก่โมเดิร์นเกมในเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวผม
ได้ครับ
ส่งลิงก์ใต้ล่างให้ดูครับ
อ่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่นิ้งมากนะครับที่พาชมไปทั่วเลยสำหรับบูธต่างๆที่มาให้ความรู้
ได้ครับ
ครับผม
วันนี้ นะก็หวังว่าคุณผู้ชมจะได้ความรู้ความสนุกไปไม่มากก็น้อยแล้วกันเนาะ
ครับผมก็คือทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณรายการจ้องชาวไร่นะครับที่ช่วยสนับสนุนงานดีๆของคนรักสัตว์มาด้วยตลอดนะครับ
ครับ ครับผมงั้นก็สำหรับวันนี้ผมกับพี่นิ้งแล้วก็พี่หมูขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเคขอบคุณครับ